เดี๋ยวคุณคือผู้โชคดี ได้รับสร้อยคอทองคำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันท่ามกลางกับบรรยากาศแบบว่า
ชิลมากธรรมชาติแล้วก็มีพูลวิลล่าด้านหลังนี่ดู
ชิลมาก
ใหญ่มาก
เป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
ใช่ ควีนปอจ้า
แล้วก็ช่อง Ammy StoryChannel นะคะ
ใช
วันนี้เรามา
่
ร่วมกัน
ใช่ นี่ดู
เปิดกล่องสุ่ม
เราสั่งมา สิบเก้ากล่องนะ
สิบเก้ากล่องนะคะ
จากเพจ
สอดอสไตล์ค่ะ
ใช่ นี่นะ เราสั่งมาด้วยความแบบชอบทำนะจ๊ะเอ่อ
ใช
แล้วเราก็จะมาลุ้นกล่องสุ่มกันว่า
ใช่
แต่ละกล่องเนี่ย ใน สิบเก้ากล่องเนี่ย มีอะไรบ้าง สั่งมานานยัง
<laughs>
จะสองจะเดือนจะสองเดือนละ
ประมาณ
ของได้เลย
ไม่ของอ่ะหนึ่งเดือน
เออ
อ่าแล้วก็กว่าจะรอเปิดเนี่ยอีกหนึ่งเดือน <laughs> เป็นสองเดือน
อย่าว่ากันนะ
เป็นสองเดือนค่ะทุกคน
เพราะว่าเรางานแน่นมากไม่ค่อยว่างวันนี้ได้เลิกแล้วจ้ะ
ใช่ใช่ อย่า
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
มา
เราจะผัดกันเปิดคนละกล่อง ให้ช่อง Ammy Story เปิดก่อนเลย กล่องแรก
เดี๋ยวเราเปิดดู อุ๊ย
ได้อะไร
อุ๊ย
กล่องแรกได้อะไร
ของกินค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อย่างแรกคือที่เราได้เป็น coffee เป็นกาแฟ
โชว์นี่นะคะ
เป็นกาแฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไดเอทกลิ่นกาแฟนี่ค่ะ
อืม
นี่นะ กลิ่นกาแฟนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ที่มาร์กหน้า
นี่เขามี นี่เขามี
ที่มาร์กหน้า
บิน
แล้วก็มีบิลให้ว่าอันนี้มันเท่าไหร่
เขามีบิน
นี่ที่มาร์กหน้าสองอันเลย ทุกคน
อ่ะ
อ่ะ
บิลทั้งหมดนะคะ ทั้งสิ้นเลยในกล่องนี้ก็ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท
สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท แต่นี้กล่องสุ่มกล่องเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อุ้ย เอาจริง
อ่ะ นี่ดู ถ้ากล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าอันนี้นะคะ ราคาทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบแปด
อ่า
บาทนะคะ ก็ถือว่า คุ้มแหละ อืมๆคุ้ม
แหละ
มา อยากได้ทองอ่ะได้ไหมมีทองไหม
อ่ะไม่แน่ ลองดู สิบเก้ากล่องนี้จะได้อะไรบ้างอ่ะมาสับกันแกะแสกสับกันแกะ
เออ สับสับค่ะ สับค่ะแม่
อ่ะ
อุ๊ย
เหมือน เหมือน
ที่มาร์กหน้าอีกแล้ว
อ่ะ มา
เออ แสดงว่าที่มาร์กหน้าจะมีทุกกล่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ ราคาเท่ากัน อ่ะ ให้ดูบิล
สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทอ่ะ
เหมือนกัน เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นโกโก้ จ้ะ แล้วก็ที่มาร์กเหมือนกัน
โกโก้ ที่มาร์กเหมือนกันเลยอันนี้
อ่ะเหมือนกันนะ อันนี้กล่องที่สอง โอเค
อันนี้เขาขายผลิตภัณฑ์อันนี้เปล่าวะ
ใช่ ถูกต้อง
ไดเอสโกโก้
ถูกต้องค่ะ เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ
ไป ทิ้งลงไปค่ะ
ืม
ทิ้งลงไป
อ่ะ
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวดูกล่องนี้กล่องนี้ทุกคน
ตา
ตอนนี้แปลกตานี่แปลกตาค่ะ
เอ เป็ดตาเอ้ย
อะไรอ่ะดิวโด เอ้ยไม่ใช่
คืออะไรวะดิวโด
เยลลี่เหรอ ไม่ใช่ทุกคนล้อเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือที่มาร์กไหม
อ่าที่มาร์คว่านหางจระเข้
อ๋อ โอเค
อ่ะ
นี่ที่มาร์กว่านหางจระเข้ค่ะทุกคนแล้วก็มีมาร์กอีกเช่นเคยค่ะสองอันค่ะ
มาร์กกันให้หน้าเนียนกันไปเลยจ้ะ
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
เอออะไร
essence กุหลาบ
เซรั่มเหรอ
วิธีใช้ใช้ทาบำรุงผิวหน้าและบริเวณลำคออ๋อเป็นเหมือนแบบพวกเซรั่มอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ครีมบำรุงมูลค่าทั้งสิ้นกล่องนี้สี่ร้อยสี่บาทจ้ะ
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้อีกอัน
อะไรอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ
นะ
ขนมหรือเปล่า
อย่านะ
ขนมหรือเปล่าทุกคนเห็นว่าอะไรอ่ะ
กากา
กากากาเอฟเฟกต์มาเลยจ้าอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน อันนี้น่าจะเป็นเอ่อครีมบำรุงปากหรือเปล่า
ใช่เหรอ
อุ้ยหอมหอม
รองพื้นหรือเปล่า ขนมหรือเปล่า
เออไหนลองชิมดิ
ไม่มันน่าจะเป็นรองพื้นอุ้ยไม่ใช่หรอก อ๋อครีมอุ้ย
ใช่ใช่ครีม
โอ้ครีม
บำรุงมือหรือเปล่า
กลิ่นแบบว่าอันนี้ต้องต้องไปใช้อะไร Google แปล
ที่หลังเขียนภาษาไทยมา
เพราะว่าอ่านไม่ออกเลยค่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ่าค่ะไปกล่องต่อไปจ้าแทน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 อ่ะอ่ะเก็บลงไปเลยเออ
ค่ะ แต่แน่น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  เอออันนี้เก็บเก็บไว้สต็อกไว้ก่อน
ลุ้นกันไป อุ้ย
อีกแล้ว นี่จะให้กินกันจนแบบว่าหน้าเป็นโกโก้เลยหรือไงคะ สิบเก้ากล่องแหละเออ
มาแล้วจ้ะเปิดมาก็เจอแล้วจ้ะอุ้ยมีซองแดง
อะไร นุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหยิบอันนี้ก่อนไม่ได้ไม่ได้ทีหลังเลยอ่ะดูบิน
มีซองแดงอ่ะ
มีซองแดงนะจ๊ะอ่ะอันนี้ค่ะได้โกโก้เหมือนเดิมค่ะได้เอ็กโกโก้ก็คือ
เออโกโก้โกโก้
คุณสอดอเขาขายนะคะ
ค่ะ
รสชาติของเขา
อุ้ย
ว่าดีเลย
อ๋อ อ่ะ
อ่ะแล้วก็มีที่มาร์กเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญ
มากันให้หน้าฉ่ำไปเลยค่ะ
นั่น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 ยังไม่เปิดดีไหมหรือเปิดเลย
เปิดเลยดีกว่าตื่นเต้นอยากรู้เอง
ทิ้งกล่องเลย
อยาก อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ คือเงินทอนหรือเปล่า
ใจเต้นตุบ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 
เงินทอนหรือเปล่า อะไรอะไรอะอะ
เอ๊ะได้อะไร
เดี๋ยวคุณคือผู้โชคดี ได้รับสร้อยคอทองคำ
ดีใจอ่ะหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงก็ดีใจอ่ะโอ๊ยเธอ
ไม่ใช่ อุ้ยทองคำหนึ่งสลึง
เธอคุ้มเธอถ้าหนึ่งสลึงก็ก็น่าจะคุ้มแล้วนะ
ไม่หนึ่งสลึงตอนนี้เท่าไหร่
อุ้ยบาทหนึ่งก็สามหมื่นแล้ว
พอดีหนูติดธุระอ่ะพี่บอกก่อน
เฮ้ย ไหนลองดูซิ
เอาทองกลับบ้าน
ไหนลองดูซิ
อุ้ยทองอันนี้เป็นของขวัญต้อนรับจิ๋วเลยนะเนี่ย
ขอบคุณคุณสอดอนะคะมาต่อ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 ไป
โอ้ มามามาต่อต่อต่อ
โชว์เลย
อาจจะได้สองสองเส้นก็ได้นะคะ
อาจะได้สามสี่เส้นเลยดิอ่ะ
เอ อได้ได้ทองได้ทอง อันนี้อะไรอ่ะมาร์กอีกแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรให้อภัยว่าถือว่าได้ทองแล้ว
ให้ทองหนึ่งสอง
นี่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 มาร์กอีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
ไดเอท
โกโก้อีกเช่นเคยค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณแม่ทานได้หรือเปล่าเนาะ
โกโก้ เออมันเป็นมันเป็นผลิตภัณฑ์แบบลดความอ้วนแม่ทานไม่ได้
ทิ้งไปเลยค่ะ ใช่ นี่นะคะไปกล่องต่อไป
มา
โอ้ลุ้นกัน
เหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมอาหารอะ
<laughs> เหมือนเดิม
สงสัยเห็นว่าเราอ้วนมั้งเลยส่งมาให้จ้า
ดูโปรไฟล์เราหรือเปล่า
ก็ยอ เออแอบดูโปรไฟล์เราหรือเปล่า
อ่ะเหมือนเดิมสี่สี่แปดแปดเหมือนเดิมค่ะพี่มาร์ค
สี่แปดแปดอ่าที่มาค่ะ
แล้วก็ไดเอทโกโก้เหมือนเดิมอืม
ใช่อ่ะ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
เราต้องไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา
เรารีบค่ะเผื่อเราจะเจอทองอีก
เราเรียก เราเราร้อนเงินมากเลย อันนี้สี่ร้อยสี่บาทเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเลย
ว่าและหนักๆนึกว่ามีรถมาสักคัน
โอ้หนักๆคิดว่า <laughs> คิดว่าเจลแอลกอฮอล์ตอนแรกอะ
หยอกเล่นอันนี้นะคะเหมือนเดิม
สิบเก้ากล่องอะทุกคน อะไรอะ
เบาๆชิวๆ
อ่าฮะกินให้ผอมกันไปเลยค่ะ
กาแฟเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอเคเหมือนเดิม
แล้วก็มาร์ก
เหมือนเหมือนเดิม
อ่า เหมือนเดิม
หน้าไป นี่
มาร์กหน้าเยอะมากค่ะ
อุ้ยโทษ ว้าวไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ โอ้ไม่เป็นไร เอาเอาไก่ตีกันแล้ว
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ไก่ตีกัน โอ้ยได้ยินเสียงไก่ไปทุกคน ต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะโกโก้ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โกโก้โกโก้อ่ะแล้วก็มาร์ค
โกโก้ แล้วเขาสละสิทธิ์ไปหรือยังเนี่ย
โอ้เขาสละสิบเลือดยังไงอย่าเพิ่งสละตอนนี้นะลูกค้าเพิ่งเปิดกล่อง จะบอกว่าได้ทองคำหนึ่งสลึงคุ้มแล้วเพราะว่าพี่ปอซื้อไปเท่าไหร่นะ
คุ้ม สี่น่าจะประมาณสี่พันกว่าบาท
สี่พัน สี่พันแต่ตอนเนี้ยทองหนึ่งสลึงประมาณเท่าไหร่หกเจ็ดพัน
อืม
น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าคือเป็นคนแบบไม่ค่อยซื้อทองเลยก็เลยไม่รู้แต่ว่าน่าจะใช่
เธอเธอ แต่หมดนี่ก็น่าจะ คุ้มแหละ
คุ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมแค่ได้ทองหนึ่งสลึงก็คือคุ้มแล้ว
อืมแล้ว นี่เขามีซองแดงให้ นี่
ตาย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 
เบิกได้ที่ไหนคะ
เบิกได้ที่ไหนคะโทรหาเลยโทรหาคุณสอดอเลยอันนี้เขาให้เขาให้ไปเอาที่ไหนอะพี่ปอ
ไม่ทราบ
ติดต่อผ่านเพจเลย
อืมแจกต่อดีกว่านะ
อ่ะ
กล่องสุ่มอยากทำกล่องสุ่มแจกเหมือนกันเอาไหม
เออ
ดีไหมดีไหม เออ
กล่องสุ่มแจกอะไรดี
เนี่ยแจกของเนี่ยด้วยแล้วก็มีของอย่างอื่นอีกดีไหมอยากทำมั่งอ่ะ
ไม่ใช่ที่ถามคืออะไรรู้ว่าคือหน้าตาจริงจังมาก
จริงจังนะเนี่ย
จริงจังนะจริงจังนะเอาจริง
มาร์ควันละกี่ตอง สองวันเย็น
เช้าเย็นเช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นค่ะเช้ากลางวันเย็นไปเลยมาร์กอะอ่ะสรุปแล้วก็คือของที่ได้มาบนโต๊ะก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มค่าคุ้มค่านะคะก็คือนี่โอเคแล้ว
คุ้ม ใช่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณเพจสอดอมากนี่ดู ก็คือเราสั่งเองโดยชอบทำ
ใช่
นะคะไม่ได้มีการโฆษณาใดๆ
คือสั่งมาไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะแค่แบบว่าอยากใช้ตังค์
อะไร ใช่ ให้เฮฮาปาตังโก
อยากใช้ตังค์เฉยๆ
อ่ะเราก็จะทิ้งท้ายไว้ว่า
ค่ะ
เราอยากแจกกล่องสุ่มสองเพจสองเพจเราอยากแจกกล่องสุ่มอ่ะ
ค่ะ
กฎกติกาอะไรดี
ให้สิทธิ์สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะทุกคนกดไลค์เพจให้กับ
อืม
Queen ปอ
แล้วก็ Ammy Story Channel
Ammy Story Channel เอากล่องสุ่มเก้าบาท
จริงอยากให้ฟรีด้วยซ้ำ ที่ฟรีดีกว่า
ไม่เขาก็คงคิดแหละว่า
ไม
ถ้าเก้าบาทก็ให้ฟรีไปเถอะ
่ เออฟรีเลยจบจบฟรีฟรี
เอออ่ะฟรีอ่ะ
เป็นไงตายแม่ฟรีจ้ะ
ถ้าเกิดทำตามกติกาเราเสร็จแล้วเนี่ยแคปแล้วก็ส่งมาในข้อความเพจแล้วก็ไปคอมเมนต์ในใต้คลิปว่าแบบกล่องสุ่มแล้วก็โพสต์รูปด้วยนะ
โพสต์รูปด้วยว่าว่าเนี่ยแชร์จริงอะไรเงี้ยเปิดสาธารณะฟรี
เออ แชร์จริง ฟรี
ฟรีแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะมีมีหลังจากนี้อีกมีอีก
เออ มีนี้ด้วยเหรอไอ้
อันนี้มันนี้แม่ขอ
ไม่ได้ไม่ได้ในของจิ๋วอันนี้ให้จิ๋ว
อันนี้ให้จิ๋วให้จิ๋วละกันที่เหลือ
โอเค
เนี่ยดูสิถ้าใครอยากได้อะแบบฟรีฟรี
โอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดสับตะไคร้ให้ด้วย
สับตะไคร้ไม่ได้ปักตะไคร้นะคะ
สับ subscribe ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะยังไงก็ฝากแชร์ไปเยอะๆนะคะ Queen ปอปัง World ด้วยนะคะแล้วก็ Ammy Story Channel ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย